ซานโชหมดอนาคตหรือยัง อามัดอุทิศประตูให้แม่เลี้ยง เปิด 5 ประเด็นน่าสนใจเกมไบรตันเฉือนชนะแมนยู โดยเฉพาะข้อ 3 แฟนผีคงเจ็บจี๊ดหลังเจอพิษเด็กเก่าอีกแล้ว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมเป็นเกมที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เปิดรังเอเม็กซ์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยผลจบลงด้วยเจ้าถิ่นเบียดชนะหวุดหวิด 2-1 ส่งผลให้ไบรตันเก็บไปแล้ว 6 คะแนนเต็ม ส่วนแมนยูมี 3 แต้มเท่าเดิม 1. ซานโชหมดอนาคต เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดใช้ 11 ตัวจริงชุดเดิมจากเกมเปิดบ้านชนะฟูแล่ม 1-0 โดยที่โจชัวเซิร์กเซ่ยังคงเป็นตัวสำรองแม้เป็นฮีโร่ทำประตูชัยนัดเปิดซีซั่นก็ตาม ขณะที่เจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษดูเหมือนจะหมดอนาคตกับทีมหลังไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองแม้นัดนี้จะร่วมเดินทางมากับทีมด้วยก็ตาม เทนฮากเผยก่อนเกมว่า ผมมีทาง